สวัสดีครับทุกทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ และนี่คือการแข่งขัน พี ซี เกมครับ กับการแข่งขันกีฬาเทคบอลหนึ่งในกีฬาสาธิตที่เจ้าภาพกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง เขามีการจัดการแข่งขันขึ้นครับ โดยในการแข่งขันประกอบไปด้วยสี่ชาติ ได้แก่ทีมชาติไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และก็เจ้าภาพกัมพูชา ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้มีการชิงชัย ห้า เหรียญทอง แน่นอนครับ พี่ไทยของเราคว้ามาทั้งหมด ห้า เหรียญทอง รองลงมาก็เป็นมาเลเซีย กัมพูชา และก็อินโดนีเซียเป็นอันดับสุดท้ายครับผม แต่หลังจากจบรายการการแข่งขันนี้สิครับผม ก็มีคอมเมนต์ต่างๆ มากมายจากชาวกัมพูชาครับ บางคนบอกว่าขนาดระดับโลกยังต้านไทยไม่ไหวเลย แล้วเราเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้ บางคนก็บอกว่าไม่ต้องไปจ้างโค้ชฮังการีหรอก จ้างโค้ชไทยมาเถอะน่าจะเหมาะสมกว่าเรา บางคนก็มาแซวว่าไทยเนี่ยฟาดเป็นอย่างเดียวเหรอ แน่จริงก็อย่าฟาดสิครับ ตามนั้นครับผม อย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์นะฮะจากชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรกันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวเขมรกับ พี ซี เกมของกีฬาเทคบอลไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกับคอมเมนต์แรกจากชาวเขมรครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ขนาดเป็นกีฬาชนิดใหม่ ไทยเองก็ยังพัฒนาไปอย่างแตกต่างมากมาย แล้วเมื่อไหร่พวกเราจะก้าวทันไทยเสียที คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่ก็แค่การแข่งขัน พี ซี เกม แต่ในการแข่งขันกีฬาสาธิตที่ซีเกม ไทยเองอาจจะไม่ชนะเราก็ได้ แหมขนาดนั้นเลยครับ แอร์จะรอดูนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาเทคบอลเป็นกีฬาที่แปลกใหม่มาก ชาวกัมพูชายังไม่ถนัด แต่ไทยตอนนี้กินเรียบอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้เราควรจะต้องเลือกเอานักเตะดีๆ นักเตะที่มีประสบการณ์เพื่อที่จะคว้าชัยชนะในการแข่งขันในกีฬาซีเกม เขาพูดเหมือนว่าใครก็ได้ที่จะมาแข่งกีฬาเทคบอลนะครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเทคบอลเป็นแค่กีฬาสาธิตในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ ส่วนกุนขแมร์คือกีฬาที่แข่งขันจริง เพราะฉะนั้นเราคาดหวังกับกุนขแมร์มากกว่าเทคบอลอย่างแน่นอน แม่ แอดคงไม่กล้าสู้กับกุนขแมร์ครับ ขนาดก่อนเริ่มการแข่งขันพรีกุนขแมร์ได้ข่าวว่ามีปัญหาแล้วไม่ใช่หรือครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักกีฬาเทคบอลของเรายังไม่มีความคุ้นชินกับกีฬาประเภทนี้ แต่ขอเวลาให้พวกเราสักหน่อย ตอนนี้พวกเขายังอ่อนแอมาก แต่หลังจากนี้โค้ชชาวฮังการีจะทำให้พวกเราสามารถเอาชนะไทยได้ ครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักกีฬาไทยก็เหมือนเล่นง่ายๆ สบายๆ แต่ทำไมพวกเขาดูมีความชำนาญมากกว่าพวกเราแหม่พี่ไทยของเราไประดับโลกแล้วนะครับ ไปดูคลิปต่างๆเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกมกีฬาประเภทนี้นะเทคบอลมันอะไรก็ไม่ดูกัมพูชาของเราแค่ลองเล่นก็เท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนาดประเทศต้นกำเนิดอย่างฮังการีเมื่อเจอไทยพวกเขายังปวดหัวเลย แล้วเราเขมรเพิ่งหัดเล่นจะเอาอะไรไปสู้กับไทย อันนี้คิดได้ถูกต้องครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเข้าไปดูคลิปของไทยเล่น พวกเขาไม่ใช่มือสมัครเล่น แต่พวกเขาคือมืออาชีพ อย่าเพิ่งกลัวสิครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสู้ๆเขมรไม่ว่าอย่างไร ไม่ต้องไปกลัวไทย กีฬาประเภทนี้ก็แค่กีฬาสาธิตเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบราซิลเขายังโดนไทยคว่ำมาแล้ว แล้วเราจะเหลืออะไร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาประเภทนี้ไม่แพง มิหนำซ้ำยังเล่นไม่ยาก อีกไม่นานพวกเราคงพัฒนาตามไทยได้แน่นอน ครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเองพวกเขาเนี่ยช่างมีฝีมือ นี่ขนาดไม่ใช่ชุดจริงของพวกเขานะ มาสาธิตให้ดู แต่มันช่างแตกต่าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเพิ่งคุ้นชินกับกีฬาประเภทนี้ไม่นาน แต่ทำไมพวกเขาพัฒนาไปไกลได้ขนาดนี้ แล้วเขมรไปอยู่ที่ไหนมาครับ ไทยของเราระดับโลกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราเองควรจะต้องพัฒนานักกีฬาเทคบอลโดยส่งเสริมมาจากกีฬาเซปักตะกร้อทำให้เหมือนอย่างที่ไทยทำอีกไม่นานคงไม่แตกต่างจากไทย ครับรอดูนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเองพวกเขามีเทคนิคสูงมาก พวกเราเองยังไม่สามารถฟาดได้เหมือนพวกเขาเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคู่ชิงในฝันน่าจะไม่ใช่ไทยกับกัมพูชา แต่น่าจะเป็นมาเลเซียกับไทยมากกว่า อันนี้เขมรเข้าใจถูกต้องแล้วครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาเทคบอลก็คือตะกร้อรุ่นเด็กเล่นกันเท่านั้น ครับ ตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันคิดว่ากีฬาพื้นฐานอย่างเซปักตะกร้อของเราไม่ได้แตกต่างกับไทยและมาเลเซีย เพราะฉะนั้นพวกเราสามารถพัฒนากีฬาเทคบอลได้อย่างแน่นอน ครับไม่แตกต่างเลยนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราได้เจอกับไทยและเรายังมีแต้ม เพราะฉะนั้นกีฬาเทคบอลไม่แตกต่างกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแมตช์นี้คือแมตช์พิเศษคือ พี ซี เกม เพราะฉะนั้นเรายังสามารถพัฒนาเพื่อเข้าแข่งขันในกีฬาซีเกมได้แม่เหลืออีก ยี่สิบ วันเองนะครับผมจะทันไหมครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาชมไทยครับ เขาบอกว่าไทยนี่แหละคือต้นแบบของกีฬาเทคบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม่นานๆจะเจอคอมเมนต์แบบนี้ทีนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันกำลังสับสนว่าไทยคือผู้คิดค้นกีฬาประเภทนี้หรือฮังการีกันแน่ แม่เห็นไทยเล่นแบบนี้กัมพูชาถึงกับงงเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาทำเทคบอลให้เหมือนตะกร้อแต่ทำไมกัมพูชาของเราถึงไม่ทำแบบเขา แม่ก็ต้องไปซ้อมสิครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเล่นได้อย่างตื่นเต้นเร้าใจ เพราะฉะนั้นเอาโค้ชไทยดีกว่าเหมาะสมกว่าฮังการี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาแต่ฟาดอย่างเดียวแบบนี้ใครจะไปเล่นด้วย และคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกว่าขนาดมาเลเซียยังแพ้ไทยแล้วกัมพูชาจะเอาอะไรไปสู้กับไทยเล่าเรียบร้อยครับผม คอมเมนต์จากชาวกัมพูชาที่เรียกว่าขำๆก่อนเริ่มการแข่งขันกีฬาเทคบอลกีฬาสาธิตในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเขาเป็นเจ้าภาพครับแม่แค่เริ่มต้นชิงชัยนี้ไทยของเราก็กวาดให้ดู ห้า เหรียญครับ เจ้าภาพน่าจะสะดุ้งพอสมควรนะครับผม แต่อย่างไรครับทุกท่านครับ ฝากเชียร์ฝากส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยในทุกๆประเภทที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ครับ ขอเสียงเชียร์ทัพนักกีฬาไทยกันหน่อยครับผม ไทยแลนด์สู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ